สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตาม แฟนเพจ GLUTA SO-U เย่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 วันนี้ทั้งคอลลาเจน ทั้ง GLUTA SO-U เราก็จะมาบอกโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับโปรแห่งเดือนวันเกิดของ ซี อี โอ ร้านบองแตนแอนด์โซยูนั่นก็คือวันเกิดของตั๊กแตนชลดานั่นเอง ซึ่งแตนเป็นคนที่เกิดเดือนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรของเดือนนี้จะต้องจุกๆปังๆ นั่นก็คือส่งฟรีทุกชิ้นสั่งตั้งแต่หนึ่งชิ้นเป็นต้นไปก็ส่งฟรีหมดเลย อู้ สำหรับ GLUTA SO-U ตัวนี้นะคะสำหรับผิว ผิวพรรณสาวๆคนไหนที่อยากจะมีผิวขาวสวยสว่างกระจ่างใสนะคะใช้ตัวนี้ช่วยเลย GLUTA SO-U นะคะ ตัวนี้ช่วยคุณได้ ทานเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้น ตัวตั๊กแตนเองเนี่ยทานเพียงแค่วันละเม็ดนะคะ บวกกับการกินคอลลาเจน triple คอลลาเจนที่แตนกินอยู่แล้ว แต่ตัวนี้ทานเพียงแค่วันละเม็ดเลยคุณผู้ชมขาตัวนี้นี่เป็นแคปซูลนะคะทานเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดตัวนี้เนี่ยจะช่วย ช่วยลดการ ไวต่อแสงแดดผิวของเรามันจะได้แบบไม่ดูดแสงมากนู่นนี่นั่นหนูมีตัวซองมันไหมลูก นะคะตัวนี้ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินก็คือตัวที่ทำให้ผิวของเราดำคล้ำนั่นเองตัวนี้เนี่ยปกตินะคะสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ตอนนี้ไม่ปกติค่ะเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นดีๆให้ก็คือลดลงไปหนึ่งร้อยบาทเลยเหลือเพียงแค่กล่องละสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นหนึ่งกล่องมีสิบเม็ดถ้ากินหนึ่งเดือนก็ใช้สามกล่องเท่านั้นนะฮะหนึ่งเดือนก็คือสามกล่องเท่านั้นแต่ตอนนี้โปรโมชั่นจากปกติสามร้อยเก้าสิบเหลือเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบแล้วเฉพาะเดือนนี้ส่งฟรีทุกกล่องจ้า สุดยอดตัวนี้นะนี่ดึงออกมาจะเป็นแคปซูลแบบนี้เลยนี่เป็น softgel แคปซูลแบบนี้นะคะกินง่ายแบบนิ่มนะคะถามว่าตัวแบบนี้เนี่ยดีกว่าแบบอัดเม็ดยังไงดีกว่าแน่นอนเพราะว่ามันจะทำให้ดูดซึมได้เร็วดูดซึมได้เร็วจริงๆแล้วก็มันก็จะทำให้เห็นผลเร็วไงตัวเองนี่เลยทานเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นตัวนี้จะช่วยให้ ผิวของเราที่เคยคล้ำดำกร้านหยาบต่างๆมันก็ทำให้ผิวแลดูดีขึ้นมากๆเลยตัวตาตัวตั๊กแตนเองเนี่ยจากปกติก็จะเป็นคนที่ผิวดำมากผิวแบบว่า ผิวกร้านผิวดำผิวเอ่อไม่สม่ำเสมออะไรแบบเนี้ยนะคะซึ่งมันก็ทำให้เราแบบว่าดูดีขึ้นมากแล้วตัวนี้นะช่วยลดการเกิดสิวด้วยนะ ตัวนี้ช่วยลดการเกิดสิวสมมุติว่าเรามีรอยแผลเป็นตรงไหนเนี่ยรอยแผลเป็นของเรามันก็ดูจางลงด้วยสำหรับใครที่รักผิวต้องตัวนี้เลย GLUTA SO-U ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะดูแลผิวตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกเชื่อแตนใครที่รักผิวนะคือปกติแตนก็กินตัวนี้อยู่แล้วด้วยคือคอลลาเจน triple คอลลาเจนเนี่ยตัวนี้เนี่ย triple คอลลาเจนนะคะปกติกล่องละเก้าร้อยเก้าสิบบาท ปกติราคากล่องละเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ แตนบอกแล้วว่าเดือนนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษพิเศษพิเศษจริงๆไม่รู้จะพิเศษขนาดนี้ถ้าจะพิเศษกว่านี้ก็เอ้ยให้ฟรีกันไปเลย ทุกคนปกติเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเท่ากับได้สองกล่องและที่สำคัญคือส่งฟรีด้วยจ้า แม่เอ้ยอกอีเป็นจะแตกมันขนาดนี้แจกฟรีไปเลยไหมมันเกินไปป่ะนี่ ดึงถาดออกมาแบบนี้นะคะถาดเป็นแบบเกรดพรีเมียมมากทุกคนนี่หนึ่งกล่องมีตั้งสิบซองนะจ๊ะไม่จกตาหนึ่งกล่องมีสิบซองตัวนี้ต้องบอกเลยว่ากล่องหรูหราหมาเห่าห้องห้องเกรดพรีเมียมมากปกติเก้าร้อยเก้าสิบแต่วันนี้ไม่ขายเก้าร้อยเก้าสิบซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเท่ากับว่าตกเพียงแค่กล่องละสี่ร้อยกว่าบาทเองใช่ไหม
สี่ร้อยสี่สิบห้าบาท
เออสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วส่งฟรีด้วยแม่ ประเด็นคืออะไรก่อนซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง นะจ่ายไม่ถึงพันบ้าหรือเปล่าได้ตั้งยี่สิบซอง บ้าบอคอหอยพอก เออนะเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยตั๊กแตนจะมากินคอลลาเจนดีกว่าเพราะว่าเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ตั๊กแตนต้องกินทุกวันอยู่แล้วทริปเปิลคอลลาเจนแตนกินทุกวันบางวันแต่ก็กินสองซองบางวันแต่ก็กินหนึ่งซองจุมบะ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 นี่ตัวเองดูซองมันดิ ซองมันน่ารักป่ะแล้วที่สำคัญนะประเด็นนะคือกลิ่นมันหอมมากทุกคน กลิ่นมันแบบ กลิ่นหอมมากแล้วอร่อยด้วยแล้วที่สำคัญคือสีสวยมากสีเหมาะกับสาวๆวัยอ้อๆอย่างเราที่ยังไม่โดนเปิดซิงอ่ะเออ
โอ้ สีเดียวกับเปลือกตาแม่เลยอะ
เออสีเดียวกับเปลือกตาเก๋ๆ
ตอนนี้เขาไม่ได้ชมพูนะเขาเหมือนแบบ
คนเริ่มมีความรักก็แบบนี้แหละ
โอ้
คนเริ่ม จะมีความรัก
เสียงสูง
รักพอละเดี๋ยวเสียงแหบนี่เทลงไปในแก้วๆเลยใส่น้ำเพียงแค่หนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรน้ำยิ่งเย็นได้ยิ่งดีจ้ะแม่บอกเลยนะแม่จะเอาน้ำในนี้ใส่เย็นๆจุกๆนะคะเย็นๆจุกๆใส่เลยหรือใส่น้ำแข็งลงไปด้วยก็ได้แม่แม่ปลื้มหมดขอให้มันเย็น
เอานั้นดีกว่า ขอใส่ให้เดี๋ยวมันไอ้นี่หก
ขอให้มันเย็นอัดใส่ให้เห็นด้วยสิลูก
มันจะเอียงอะดิอะ
มาเออมันก็ถือดีๆสินั่น อึบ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 อ๋อ
ก็จะกินขนาดนี้
น้ำเย็นเย็นยิ่งเย็นเท่าไหร่ได้ยิ่งดีหรือแช่น้ำเย็นแบบว่าเอาแบบให้เป็นวุ้นวุ้นเลย เอาแบบให้เป็นวุ้นวุ้นดูสีที่ตัวเองสีสวยมาก
เฮ้ย
ทริปเปิลคอลลาเจนคือสีดีมากคือมันโอเคมากทุกคนและที่สำคัญคือมันหอมมากมันอร่อยมากสีเดียวกับสีชมพูเหมือนผงหวานๆเลยดูดิ
ไม่ตาแม่มันนี่มันสวยจังวะ
มันโอเคมากเอาแม่แต่งหน้าเองแม่ก็สวยทุกวันอยู่แล้ว
เออเห็นไหมเนี่ย
เนี่ย
ตาแบบบล็อกเก่ง เอ้ย นี่มันคุมโทนไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฟักแม่หรือว่า
ทุกคนมันโอเคมาก triple คอลลาเจนตัวนี้นะนอกจากบำรุงกระดูกแล้วข้อเข่าบั้นเด้าบั้นเอว เรารักใครซื้อให้คนนั้นเชื่อแตนโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายตัวนี้นะคะ triple คอลลาเจนกินดีมากบำรุงข้อเข่าบั้นเด้าบั้นเอวกระดูกกระเดี่ยวไหล่เลยอะไรต่างๆนะคะตัวนี้จากปกติ
หนึ่งสอง
กล่องละปกติกล่องละเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ตอนนี้เนี่ย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจ้ะแถมส่งฟรีด้วย นี่
ก็กดมาเลยสิคะ
มันอร่อยมากทุกคนบอกให้ นอกจากบำรุงกระดูกข้อเข่าบั้นเด้าบั้นเอวแล้วบำรุงผิวบำรุงผมบำรุงเล็บบำรุงสายตาได้ด้วยผู้ชายกินดีช่วยลดการเกิดเอ่อช่วยเรียกช่วยป้องกันการ การเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก
อืม
อืม อืม
เสียงสดแม่นั้น
ทุกคนเอามาหวาน
มา
นี่ triple คอลลาเจนตัวนี้นะคะ
หนึ่งสอง
triple คอลลาเจนบำรุงข้อเข่าบั้นเด้าบั้นเอวกระดูกกระเดี่ยวต่างๆนานานะฮะ triple คอลลาเจนบำรุงข้อเข่าบั้นเด้าบั้นเอวกระดูกนะคะนึกว่าจะถ่ายคลิปเห็นขออยู่สองสามรอบ
ไปพับนี้
นะฮะทุกคนนี่จัดมาเลยตัวนี้นะคะ triple คอลลาเจนเก้าร้อยเก้าสิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทุกคน
อ๋อ
ตกเหลือกล่องละเพียงแค่สี่ร้อยกว่าบาทพระเจ้าจอร์จมันส่งฟรีคุณจักรพงศ์สวัสดีค่ะ
โฆษณา
ตอนนี้นะคะโปรโมชั่นวันเกิด ซี อี โอ เดือนพฤษภาคม โปรโมชั่นพิเศษจากปกติ triple คอลลาเจนนะคะหนึ่งกล่องมีสิบซองราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อืม
หนึ่งแถมหนึ่งแล้วก็ส่งฟรีด้วยตกเหลือเพียงกล่องละสี่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นที่สำคัญคือส่งฟรีโอ้ my god นอกจากบำรุงกระดูกข้อเข่าบั้นเด้าบั้นเอวหัวหลอกหัวไหล่ต่างๆข้อต่อต่างๆ ช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนบำรุงผิวพรรณบำรุงผมบำรุงเล็บบำรุงสายตาสำหรับถ้าคุณผู้ชายกินนะก็จะดีมากช่วยลดเอ่อเขาเรียกช่วยป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากดูดีกล่องเกรดพรีเมียมมากทุกคนดึงชักออกมาเป็นลิ้นชักเนี่ยเห็นไหม หนึ่งกล่องมีสิบซองพระเจ้าจอร์จ แล้วซองหนึ่งแบบจุกๆเลยจ้าแล้วคอลลาเจนบ้าบอสามร้อยหกสิบองศาไม่มีเหม็นคาวคอลลาเจนที่อร่อยมากหอมมากแม่แตนติดใจมากแล้วยายยวนตอนนี้หายปวดข้อเข่าไปแล้วจ้า กลมๆเงยๆนะ อืม
อือหือ
นี่แล้วใครที่อยากขาว หลังจากที่กินตัวนี้มันบำรุงผิวพรรณช่วยอยู่แล้วบำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณบำรุงผมบำรุงเล็บไปด้วยอยู่แล้วใช่ไหมแตนกินตัวนี้แล้วตอนนี้แตนก็มากิน GLUTA SO-U เพิ่มจ้ะเพื่ออะไรเพื่อให้ผิวของเราขาวขึ้น GLUTA SO-U กินตอนไหนกินก่อนนอนนี่กินตอนหลังเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะกินกินก่อนนอนไปเลยกินวันละเม็ดก็พอวันละหนึ่งเม็ดก็เพียงพอแตนแกะกินให้ดู
เออเออ
อืม เอ๊ะอุ้ย นี่
เหมือนทำเหมือนแกะยาก
มันแกะง่ายฟอร์มเป็นงั้นแหละ
มันแกะง่ายนะแต่แบบอืม
เป็นแคปซูลแบบเจลนิ่มแบบนี้ค่ะ เป็นเม็ดแคปซูลเจลนิ่มแบบนี้ค่ะถามว่าทำไมต้องเป็น softgel แบบนี้ทุกคนมันดูดซึมง่ายดูดซึมง่ายมันก็จะทำให้เราขาวเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นกินกับน้ำเปล่าหรือจะกินเนี่ยแตนกินในไหนแตนกินตัวนี้แล้วแตนก็กินตัวนี้ด้วยละกัน
อืม อืม โอ้ย ก็ double ไปเลยสิคะ โอ้ย
Double ความขาวไปเลยจ้ะนี่ ผิวของเรามันก็จะได้ดูดีสวยสง่าราศีเหมือนมีไฟสาดแสงนีออนสาดส่องตัวเราตลอดเวลาเราก็จะมีออร่าในร่างกาย
อืม
ทุกคนตัวนี้นะหนึ่งกล่องปกติสามร้อยเก้าสิบบาทแต่ตอนนี้ไม่ขายค่ะโปรโมชั่นเดือนวันเกิด ซี อี โอ นอกจากจะไม่ขายสามร้อยเก้าสิบบาทแล้วขายเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบที่สำคัญคือส่งฟรี
สุดยอด
บ้าบอคอแตก
แม่คือแม่ให้
เออ ดีจริงๆใครอยากขาวผิวสวยมาค่ะ GLUTA SO-U ช่วยคุณได้เสริมสร้างกระดูกแล้วก็ผิวสวยผมสวยเล็บสวยบำรุงเล็บบำรุงสายตาด้วยทริปเปิลคอลลาเจนตัวนี้กล่องละเก้าร้อยเก้าสิบไม่ขายขายซื้อหนึ่งแถมหนึ่งถ้าตกแค่กล่องสี่ร้อยกว่าบาทบ้าบอคอยพอ
อืม
เออมันดีจริงๆเอาเป็นว่าใครสนใจทักไลน์แอดจิ้มลิงก์จิ้มไลน์ที่ปักหมุดอยู่เดือนวันเกิด ซี อี โอ มันเป็นโปรโมชั่นที่เลิศมากเลิศสแมนแตนสุดปังปังปรังปรังปังปริสุดปัง ปังปังปังปรังปังปริ
โอ้โหหลายปรีแล้วเกิน
ปริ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 เอ
เออ
อ นะเสียงใครมาเลี้ยงควายแถวนี้กระดิ่งคออยู่นั่นน่ะ แน่
เขาก็ผิดจังหวะก็ไม่รู้ว่าจังหวะไหน
สวัสดีทุกคนนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะสวยแซ่บเหมือนแตนสั่งมาได้เลยส่วนใครอยากผอมก็นี่เลยแฟนเพจโซยู โซยูหรือโซกูดฟาดไปเลยสายดื้อก็โซกูดสายไม่ต้องดื้อก็โซยูไป อืม ชื่นใจบ้าบอคอหอยพอกคนอะไรยิ่งแก่ยิ่งสวย กินอะไรหน้ามนถึงได้งามแสนงามงามเลิศวิไลกินกูตาโซยูสิจ้าถึงได้สะได้สวยบ้านน้องก็จะร่ำจะรวยกินแค่วันละเม็ด
เออเออ ไปได้ไงนะ
สองร้อยเก้าสิบบาทบ้าบอ หนึ่งกล่องมีสิบเม็ดถ้ากินหนึ่งเดือนก็ซื้อแค่สามกล่องกล่องหนึ่งแค่สองร้อยเก้าสิบบ้าบอจากปกติสามร้อยเก้าสิบแถมส่งฟรีด้วยเนาะหรอกก็ใครสนใจจิ้มลิงก์มาด่วนค่ะ
หนึ่งเดือนแค่แปดร้อยเจ็ดสิบบาทเอง
อืม